นิทานอีสปเรื่อง กระรอกน้อยกับต้นโอ๊กใหญ่ ในป่ากว้างแห่งหนึ่ง มีกระรอกน้อยตัวหนึ่งชื่อโซน ทุกวันโซนจะปีนต้นไม้ไปหาผลไม้กิน และชอบเก็บเมล็ดถั่วไว้เต็มโพรงไม้เล็กๆของมัน วันหนึ่งโซนมองขึ้นไปเห็นต้นโอ๊กใหญ่สูงตระหง่าน มันพูดขึ้นว่า เจ้าต้นโอ๊กเอ๋ยทำไมเจ้าถึงได้ยืนอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลย เหมือนน่าเบื่อจัง ต้นโอ๊กยิ้มอย่างใจเย็น เพราะข้าต้องยืนอยู่ที่นี่ เพื่อให้ร่มเงาและผลไม้กับทุกชีวิตในป่า แต่โซนกลับหัวเราะ ฉันจะไม่อยู่นิ่งๆแบบเจ้าแน่ ฉันจะออกเดินทางทั่วป่าเลย หลายวันต่อมา ฝนตกหนัก ลมแรง พายุพัดจนต้นไม้หักโค่น กระรอกน้อยหนาวสั่น ไม่รู้จะไปหลบที่ไหน ทันใดนั้น เสียงคุ้นเคยดังขึ้นจากด้านบน ซอน มานี่สิ หลบใต้กิ่งของข้าเถอะ ซอนรีบปีนขึ้นไปหลบใต้ต้นโอ๊กใหญ่ มันอบอุ่น ปลอดภัยจากพายุ วันต่อมา เมื่อฟ้าใสอีกครั้ง โซนพูดเบาๆ ขอบคุณนะเจ้าต้นโอ๊ก ข้าเข้าใจแล้ว การยืนหยัดมั่นคงก็มีค่ามากกว่าที่คิด ต้นโอ๊กยิ้มอีกครั้ง ทุกชีวิตต่างมีหน้าที่ของตนเองนะ กระรอกน้อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความมั่นคงและอดทน บางครั้งมีค่ามากกว่าความรวดเร็วและความตื่นเต้น